สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเว็บ ไรเบ็ด ดอท คอมพานี เหมือนเดิมนะคะ กับช่องกินข้าวหรือยังคะเหมือนเดิมนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ มีทุนอยู่ที่ สามพันสิบสาม บาทนะ สามพันสิบสาม บาทนะคะ ก็สำหรับเว็บเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีคาสิโนสดนะ มีสล็อตและเกม แล้วก็หวยออนไลน์นะคะ โอเค ก่อนอื่นจะไปเล่นนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำนะคะ เป็นสูตร HACKSLOT หนึ่งสองสาม นะคะ ชื่อสูตรนะคะว่า HACKSLOT หนึ่งสองสาม นะคะ ในหน้านี้จะมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็คือมีหน้านาทีทองนะคะ ของแต่ละวันนะคะ แล้วก็มีอัตราการชนะของแต่ละเกมนะคะ ของแต่ละค่ายนะ ทั้งสี่ค่ายเลยนะนะคะ ในสูตรนี้นะ มีทั้งสี่ค่ายเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ จะพามาเล่นค่าย Pragmatic Play เหมือนเดิมนะคะ อ่าเราจะเล่นเกมนี้แล้วนะ ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาเล่นอีกรอบนะ อัตราการชนะเมื่อกี้นะคะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับเกม Juicy Fruits นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะอ่า เบ็ดต่ำสุดก็อยู่ที่หนึ่งบาทนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปเล่นที่เบ็ดสิบสองบาทก่อนนะ เล่นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ turbo spin นะคะ ที่ยี่สิบทีนะ เร็วมากนะคะ ไม่รู้เลยว่าได้เท่าไหร่บ้างนะ อ่ะ หมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาซื้อ free spin เลยนะคะ ที่ bet สิบสองบาทจุดห้าสิบสตางค์นะ ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เกมนี้นะคะ เคยเล่นไปแล้วนะรอบหนึ่งรอบนั้นนะ เคยเล่นไปแล้วนะคะ ก็ติดใจมาเป็น อี พี สองนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ ของค่าย Pragmatic Play นะคะ อ่า เท่าที่ดูก่อนจะเข้ามาเมื่อกี้นะ ก็คืออัตราการชนะไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอัตราการชนะคือต่ำมากนะตอนนี้ y คูณสองนะคะ โอเค ได้มาเท่าไหร่ ได้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ ซื้อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า โอเค เราซื้ออีกรอบนะ สำหรับเกมค่ายนี้นะคะ ส่วนตัวที่เล่นนะจะไม่ค่อยไม่ค่อยหมุนนะคะ เพราะมันไม่ค่อยเข้าก็คือ จะซื้อมากกว่านะคะ เมื่อกี้เราได้ free spin มาหกรอบนะ อ่า scatter มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ตัวที่สองจะมาไหม อ่า scatter ตัวที่สองมาแล้วนะคะ ตัวที่สามมาแล้วนะคะ บวก free spin สามรอบนะ ตัวคูณคูณสองนะคะ สัญลักษณ์ Y นะ สัญลักษณ์ Y คูณสองตัวนะคะสองคูณสองนะ scatter มาสองตัวนะคะ free spin สองรอบ สัญลักษณ์ Y คูณสามค่ะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ยแปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ อ่ารอบนี้ได้มาเท่าไหร่ รอบสุดท้ายหรือเปล่า มีไหม ได้มาสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ อันนี้รอบสุดท้ายนะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ยห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะคะ อ่ารอบนี้ถือว่าได้กำไรนะคะ ได้มา สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เราซื้อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี้ได้กำไรมาแล้วนะ ต่อไปเราจะไปเบ็ดเท่าไหร่กันเอ่ย เบ็ดยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าบาทนะ ซื้อ free spin สองพันห้าร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือเครดิตอยู่ที่แปดสิบหกบาทนะ โอเค scatter มาแล้วหนึ่งตัวนะ scatter สี่ตัวนะคะ บวก free spin หนึ่งรอบ ขอ scatter อีกหนึ่งตัวนะ ตอนนี้นะคะ จะมาไหมเอ่ย โอเค บวก free spin สองรอบตัวคูณคูณสามแล้วนะคะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย รางวัล mega นะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะ รางวัลซุปเปอร์นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะ รางวัลไหนได้มาเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดร้อยสามสิบห้านะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะ scatter มาหนึ่งตัวนะ ไม่น่าจะทันแล้วนะคะ รางวัล mega นะเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันยี่สิบห้าบาทนะคะ ได้มาทั้งหมด สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะ ได้กำไร หนึ่งพัน แล้วนะคะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ตอนนี้ได้กำไรแล้วนะคะ เป็ด สามสิบเจ็ดนะคะ ซื้อไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บอกแล้วค่ะว่าไม่เน้นหมุนนะคะ เน้นซื้อนะ scatter มาสี่ตัวนะคะ หมุนฟรีหกรอบนะคะ แต่ว่าข้างบนจะมี scatter ฟรีแล้วนะตัวหนึ่งนะ อันนี้ตัวที่สองแล้วนะคะ ลุ้นตัวที่สามนะว่าจะมาไหม อ่ะ scatter สามมาแล้วนะคะ ตอนนี้โผล่ free spin สามรอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณ สัญลักษณ์ Y คูณสองนะ scatter สองตัวแล้วนะคะ ตัวที่สามมาแล้วค่ะ ตัวที่สี่มาด้วยนะ จะทันไหมเอ่ย รางวัลไหนนะคะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันเก้าสิบห้าบาทนะคะ รางวัลไหนเหมือนเดิมนะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เลขสวยมากมากเลย หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ได้มาทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ซื้อไปเท่าไหร่ เราซื้อไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือขาดทุนนะคะ ขาดทุนประมาณ สองร้อย บาทนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะ เรามีทุนอยู่ที่ ตอนแรกเรามีทุนอยู่ที่ สามพัน นะคะ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ เก้าร้อย บาท ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่สนใจสูตรนะ แอดไปสอบถามไปที่ แอท โอ ที หนึ่งสองสาม นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับ คลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมไหน เล่นสูตรอะไร แล้วก็เล่นค่ายไหนนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องกินข้าวหรือยังคะเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ